ครับก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาวเห็ดฟางนะครับ วันนี้ทางฟาร์มนะครับ ของผมก็จะมีเอาทลายปาล์ม ขึ้นโรงเรือนนะครับ หนึ่งห้องนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็เป็น ปลายฝนต้นหนาวนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะหนาวเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในการที่เราจะ เอาวัสดุทลายปาล์มขึ้นนะครับ การเรียงนะครับช่วงนี้ต้องเผื่อไว้เลยนะครับว่า เราจะต้องเผื่อเลยนะครับว่า มันมีโอกาสที่จะหนาว นะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นฝน เปิดสายกลางวันแดดร้อน ครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าลมหนาวหรือว่า อากาศหนาวจะมาเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราต้องขึ้นเผื่อไว้เลยนะครับ นี่นะครับก็ เพิ่งขึ้นเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะรดน้ำนะครับ แล้วก็แต่งหน้าชั้นด้วย ขี้งัวนะครับแล้วก็อาหารถุงเหลืองนะครับ สังเกตดูนะครับผมจะขึ้นหนาเลยนะครับ นี่ครับถ้าดูนะครับ ทลายปาล์มก็หมักไว้ก็นะครับ มีความนิ่มนะครับแล้วก็มี <coughs> ตาขาวขึ้นนะครับ อุ้มน้ำนะครับ สีค้ำนะครับก็ เป็นไปตามคุณสมบัติของการหมักวัสดุเพาะ ทลายปาล์มที่ ดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับ ต้องขึ้นไว้หนาเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ อากาศ จะเริ่มเย็นนิดๆแล้วนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่า ปีนี้จะหนาวจัดหรือเปล่านะครับ ทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับก็จะขึ้นไว้หนาเลยนะครับ นี่นะครับ